เช้านี้ที่ระยองนะครับ อยู่ เอ่อ แถวแถวหาดแม่พิมพ์นะครับ ก็มาเจอ ร้านกาแฟ แบล็ค ด็อก คอฟฟี่ นะครับ ดูร้านสวยดีครับ วันนี้มาเช้าเนี่ยคนยังไม่เยอะนะครับ เป็น สไตล์แคมปิ้งนะครับ ว่าอย่างนั้น พอมาเช้าก็ยังไม่มีคนนะครับ อยู่ติดถนนเลยนะครับ ร้านนี้ โปร่งโล่งสบายนะครับ แบล็ค ด็อก คอฟฟี่ ไม่ทราบว่าวันนี้ผมมาเป็นลูกค้ารายแรกหรือเปล่า คือด้วยร้านที่มันติดถนนนะครับ มันสังเกตง่าย ก็เลย เห็นแต่เมื่อวานละ วันนี้ก็เลยถือโอกาสแวะก่อนจะกลับนะ ช่วงนี้นี่กำลังฮิตเลย ตกแต่งแนวแคมปิ้ง อ้าว มีคนมาตกปลา ตรงนี้จะเป็นป่าโกงกางนะครับ เป็นปากน้ำนะ ถัดลงไปซ้ายมือก็น่าจะเป็นปาก ปากน้ำที่ไหลลงสู่ทะเล มีคนมาตกปลา ตรงนี้จะเป็นป่าโกงกาง โอเคครับ